อยากเล่าอยากแชร์นะครับ หลายๆ คนคงทราบว่าพลเป็นคนที่ชอบเครื่องครัวดีๆนะครับ และเมื่อไม่นานมานี้ครับ ได้รับของขวัญเซตใหญ่เลยอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยครับ นั่นก็คือ GreenPan Premiere Collection ครับ GreenPan เป็นแบรนด์จากเบลเยียมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ที่อยู่ข้างหน้าพลนะครับ เรียกว่าเป็น Premiere Collection ก็เป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะครับ สำหรับความสวยงามก็จะอย่างที่เราเห็นนะครับ จะเรียบๆโก้ๆง่ายๆ ตัวเคลือบกันติดของเขาเนี่ยครับ เป็นเทคโนโลยีของ Thermolon Infinity Professional นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเสริมผนึกเพชรนะครับทำให้เกิดความทนทาน แล้วก็ที่สำคัญไม่มีสาร พี เอฟ เอ เอส ซึ่งอันตรายมากๆ เวลาหยิบจับขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักจะค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น stainless steel สามชั้น แล้วก็มีแกนกลางเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมเนี่ยจะช่วยทำให้กระจายความร้อนได้ดีนะครับ ส่วนผิวด้านนอกนะครับจะเป็น stainless steel Evershine ทำให้เกิดความเงางามนะครับ แล้วก็สวยไปยาวนานครับ สิ่งที่ชอบมากก็คือว่าทุกชิ้นที่อยู่ตรงข้างหน้าพลนะครับ สามารถใช้กับเตาได้ทุกประเภทครับ และสามารถเข้าเตาอบได้ทั้งชิ้น รวมถึงฝาด้วยนะครับ ทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ วันนี้ก็เลยมีไอเดียว่าอยากเอามาสาธิตทำเมนูง่ายๆนะครับ ซึ่งสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ เป็นบรันช์ก็ได้ หรือว่าเป็นมื้อเย็นก็ได้นะครับ และเป็นเมนูอย่างดีเลยที่เราใช้ในการเคลียร์ตู้เย็น เราจะมาทำฟริตตาตากันครับ การปรุงฟริตตาตาเนี่ยเทคนิคของเขาก็คือเขาจะปรุงบนเตาแก๊สหรือเตา induction เตาไฟฟ้าก็แล้วแต่เรานะครับ ให้สุกระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยครับก็จะเอาไปทำให้สุกต่อในเตาอบ เพราะฉะนั้นถ้ากระทะเราไม่สามารถเข้าเตาอบได้ เราจะต้องถ่ายลงในพิมพ์อีกเอ่อภาชนะอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้พลจะทำทุกอย่างใน GreenPan แล้วก็เอาเข้าเตาอบทั้งกระทะเลยครับ ทีนี้มาดูสัดส่วนนะครับของเมนูฟริตตาตากันครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถแบบว่าท่องจำไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถนำไปพลิกแพลงทำเป็นฟริตตาตาในรูปแบบของเราได้นะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเราใช้ไข่สามฟอง เราจะใช้ครีมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ชีสอะไรก็ได้ที่เราชอบ สามสิบ กรัม ที่เหลือก็จะเป็นเครื่องที่เราอยากใส่ จะเป็นผัก จะเป็นเห็ด จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยปริมาณหนึ่งถ้วยตวงครับ นอกจากนั้นก็จะมีแค่น้ำมันมะกอก มีแค่เกลือพริกไทยปรุงรสนะครับ หรือว่าสมุนไพรเล็กน้อยที่เราโรยหน้าเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ วันนี้พลเบิ้ลสูตรเล็กน้อยใช้ไข่หกฟองครับ หลังจากนั้นนะครับเราลดไฟแล้วครับใส่ส่วนประกอบของไข่ลงไปเลยครับ จะเห็นนะครับว่าไม่ติดกระทะเลยนะครับร่อนง่ายมาก พลตั้งเตาอบไว้ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสครับตอนนี้ร้อนแล้วเข้าไปได้ทั้งกระทะเลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนภาชนะครับ ฟูสวยมากครับพูดถึง GreenPan นะครับเขาเป็นแบรนด์จากเบลเยียมครับเป็นเจ้าแรกที่ทำกระทะเคลือบเซรามิกที่ไม่มีสาร พี เอฟ เอ เอส ครับกลับมาดูที่ฟริตตาดาของเรานะครับนี่ฮะไม่ติดกระทะเลยนะครับล่อนออกทั้งชิ้น แบบสบายๆเลยเราสามารถถ่ายออกจากกระทะใส่จานเสิร์ฟนะครับหรือว่าจะเสิร์ฟในกระทะเท่ๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับและสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากได้ข้อมูลมากกว่าที่พลนำมาเล่านะครับเข้าไปอ่านเองได้เลยครับที่รายละเอียดตามเว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจอครับ